ไม่ไกลเธอก็ไม่มีใครรักเธอ Baby, can't you see?
โอเคค่ะภูวินพูดถึงแคมเปญวันนี้หน่อยมันช่วยโลกยังไง
ครับ ครับผมสำหรับโค้กกับ Trash Lucky นะครับผมจริงๆแล้วเนี่ยผมว่าทุกคนน่าจะคุ้นเคยอยู่แล้วอะการ reduce reuse recycle ก็จะเป็นอีกขั้นหนึ่งนะครับผมของการ recycle ก็คืออยากจะเชิญชวนทุกคนให้รวมวัสดุ recycle นะครับผมแล้วก็เอามาให้ Trash Lucky เนี่ยช่วยในการกำจัดนะครับผมก็จะมีเขาเรียกว่า bin หรือ smart bin นะครับทั้งหมด 80 จุดนะครับผมก็จะมีหลายบริการเลยมีทั้งเราไปทิ้งที่จุดก็ได้หรือว่าอุ้ยขอโทษด้วยครับ เราจะไปทิ้งที่จุดก็ได้ จะให้เขามาที่บ้านเรามาเก็บก็ได้ หรือไม่ก็ส่งทางไปรษณีย์ไปก็ได้นะครับผมก็จะเป็นอีกวิธีหนึ่งเพื่อช่วยโลกนะครับผมเพราะว่า โดยปกติแล้วเนี่ยในเรื่องรายการผลิตเนี่ยของที่มันรีไซเคิลได้ เราจะสามารถนำมาเป็นภาชนะ ใน batch ใหม่ในผลิตภัณฑ์ใหม่ได้ครับผม
เอาไปปรับใช้ในแบบชีวิตประจำวันยังไงได้บ้างอย่างเช่นขวดอื่นๆหรืออะไรอย่างเงี้ย
ครับผมจริงๆแล้วไม่ได้จำกัดแค่ขวดของทางโคคาโคล่านะครับผมก็จริงๆแล้วอะไรที่เป็นวัสดุรีไซเคิลก็ให้ทาง Trash Lucky ช่วยได้หมดเลยครับผมแล้วก็สะสมแต้มแล้วก็มาลุ้นของรางวัลได้อย่างมากมายครับ
ปกติแยกขยะอะไรอย่างนี้อยู่แล้วไหมเราเอง
ครับผมปกติที่บ้านก็จะแยกอยู่แล้วครับคือโดยปกติเนี่ยผมรู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่แบบอยู่กับพวกเราเนาะและยิ่งโลกใบนี้มันเป็นอะไรที่เราเองอะในฐานะของ ไม่ชอบใช้คำนี้เลยแต่อ่ะก็คนรุ่นใหม่แหละก็
รุ่นใหม่
<laughs> โลกต้องอยู่บนโลกนี้อีกนาน
อ่า
<laughs> ก็ต้องช่วยกันดูแลนะครับผม
นะคะที่บ้านทำอะไรบ้าง
ครับผมที่บ้านก็จริงๆแล้วไม่ได้ทำอะไรซับซ้อนนะก็ทำพวกง่ายๆเนี่ยแหละพวก หลักๆก็คือจะเป็นการแยกขยะเนี่ยแหละครับผมเพราะว่ามันจะเป็นการช่วยที่ง่ายที่สุดแล้วสำหรับ ทั้งศูนย์เก็บขยะหรือไม่ก็บริษัทต่างๆอย่างเช่นพวก Trash Lucky ที่จะเอาไปใช้ต่อได้
อือหืออย่างการแยกขยะบางคนก็มองว่ามันยากไงมันแบบเปียกบ้างหรือว่าสีอะไรอย่างเงี้ย
ผมรู้สึกว่าถ้าเราเซตระบบในบ้านตั้งแต่แรกหรือว่าข้างนอกที่มันมีถังขยะที่เขาถูกแยกไว้ตั้งแต่แรกแล้วอันนั้นมันจะง่ายมากเลยเพราะว่าเราไม่ต้องคิดเยอะไงเราก็แค่แบบอ๋ออันนี้เป็นพลาสติกอันนี้เป็นขยะเปียกเราก็แค่ใส่ในถุงนี้มันต่างกันแค่นั้นเอง
เริ่มต้นที่ง่ายๆก่อนเนาะ
เริ่มต้นง่ายๆก่อนครับผม
อ่าโอเคน้องภูวินไปต่างประเทศไปแบบไปออกงานอีเวนต์อะไรอย่างเงี้ยมันเห็นเขาแบบแยกขยะจริงจังไหมเออ
ครับผม โอ้โหอย่างเช่นประเทศที่ผมเห็นว่าเขาแยกจริงจังที่สุดคือญี่ปุ่น
อ่ะไปมา
ญี่ปุ่นเป็นประเทศที่แยกจริงจังมากๆแล้วเป็นถ้าสังเกตประเทศเขาจะเป็นประเทศที่แทบไม่มีถังขยะ เลยในตามที่สาธารณะคือคุณต้องกลับไปทิ้งเองเลยไปแยกเอง
อืม
ใช่ซึ่งก็รู้สึกว่า
ไงเราก็เลยต้อง <laughs>
ถ้าใครเคยไปใช่แบบบ้านเมืองเขาก็สะอาดจริงๆดังนั้นคนไทยก็ทำได้ครับ
โอเค
งั้นฝากเชิญชวนเลยค่ะ
ครับผมก็ฝากเชิญชวนด้วยนะครับ กิจกรรมของโค้กกับ Trash Lucky ด้วยนะครับผมมาร่วมลุ้นของรางวัลกันได้มากมายเพียงแค่แยกขยะ
โอเคค่ะ
เพิ่งกลับมาเนาะจากแฟชั่น
ครับผมเพิ่งกลับมาเมื่อวาน <laughs> เมื่อเช้า
เมื่อเช้าเลย
เมื่อวานเช้าใช่ครับ
ปารีสใช่ไหม
ครับผมก็อุ้ยสนุกรอบนี้รู้สึกว่า เป็นครั้งที่2เนอะที่ได้ไปกับทางโลเวเว่ก็ รู้สึกเป็นเกียรติมากๆที่เขาได้เลือกให้เราไปอีกรอบหนึ่งแล้วก็ต้องขอบคุณทางนู้นมากๆเลยที่ให้โอกาสเรานะครับผมก็หลังจากที่ได้ไปโชว์ได้ไปเจอผู้คนมากมาย ก็ไม่รู้ว่าทุกคนอาจจะได้เห็นชุดผมหรือเปล่าแต่ก็ ผมก็รู้สึกว่าก็มีความนักสืบโคนันเล็กๆ
ยังไงยังไง
ในทริปนี้มีอะไรที่ตื่นเต้นที่สุด
ทริปนี้ตื่นเต้นที่สุดเหรอครับ คือจริงแล้วผมรู้สึกว่าสิ่งที่ตื่นเต้นที่สุดของทริปนี้คือการที่ได้ไปกับพี่เตครับผม คือพี่เตเขา มีประสบการณ์ก่อนผมไปกับโลเวมาแล้ว แล้วก็เคยไปงานแฟชั่นแบบนี้มาแล้ว แล้วพอมาด้วยกันก็เลยรู้สึกว่าแบบเฮ้ยอุ่นใจ แล้วก็สนุกมากที่ ได้มีรุ่นพี่ไปด้วย แล้วก็คอยช่วยเราครับผม
มีไปเจอ
ไอ้นะครับ
มีไปเจอจองซอก
ใช่ครับผมก็จริงๆเราก็ได้ไปเจอทั้งศิลปิน แล้วก็นักแสดงของหลาย ๆ ประเทศ แล้วก็ได้ไปเจอผู้คนมากมายเลยมีทั้ง จงซอกมีทั้งหวังยี่ป๋อ มีทั้งคิดคอนเนอร์ครับผมแล้วก็มีอีกหลาย ๆ ท่านเลยครับ
เป็นไงบ้างคะ ยกไหล่คนดังหน่อยเป็นไงบ้าง
เออ
ไอ้นะครับผม
ยกไหล่คนดังเป็นไงบ้าง
คนเห็นรูปแบบกระทบไหล่อะไร
ก็มีคน message มาเยอะเหมือนกันครับผมว่า เรื่องการเจอแล้วได้ถ่ายรูปกับจองซอกกับได้เจอหวังยี่ป๋อเนี่ยแหละครับผมก็มีหลายคนที่ จะใช้คำว่าอะไรดี ก็ตื่นเต้นแทนเรา <laughs> ตื่นเต้นแทนเราใช่
ได้สนทนาอะไรกับพี่ป๋องมาฝากแฟนพี่ปอนไหมคะ
อ๋อไม่ สำหรับฝั่งยี่ป๋อก็ได้แค่เจอครับผม ไม่ได้คุยไม่ได้ถ่ายรูปกันครับ
อย่างพี่เต้เขาก็ชื่นชมภูวินในการทำงานครั้งนี้แบบโหแบบดูแบบ professional ไม่ตื่นคนไม่ตื่นแบบอะไรเลยอะไรอย่างนี้
ครับผม
อืม
ก็จริงๆแล้วพี่เตก็เก่งมากเหมือนกันพี่เตเขาเป็นคนที่แบบ friendly อยู่แล้วเข้ากับคนง่ายเลยยิ่งแบบยิ่ง เจอเขาเรียกว่าอะไรอ่ะยิ่งเจอคนต่างชาติที่เขาพร้อมที่จะคุยกับเราและ friendly เหมือนกัน พี่เตยิ่งเข้าขาง่ายเลย
อ่า แล้วเราเองครั้งนี้เป็นไงได้อะไรกลับมาบ้างสำหรับภูวินเรา
โอ้รู้สึกว่ารอบนี้สนุกมากเลยครับผมแล้วก็ได้แบบได้ experience ดีๆแล้วก็รู้สึกว่าเหมือนเป็นการเขาเรียกว่าอะไรเป็นการเก็บประสบการณ์อีกขั้นหนึ่งเหมือนกันสำหรับเราที่แบบครั้งหนึ่งได้ไปงานแบบอย่าง Paris Fashion Week
อย่างลุคภูวินที่แบบตัดไปก็เอาเรื่องอยู่นะแฟนๆก็วีนอยู่นะแบบคุณชายหลุดจากกวางอย่างเงี้ย
ที่ไทยคือแบบว่าตื่นเต้นสุด
<laughs> ครับผมก็จริงก็ต้องขอบคุณเสื้อผ้าทางโลเวเนี่ยแหละครับแล้วก็ทีมทางนู้นด้วยที่จัดลุคให้ทั้งผมและพี่เตออกมาได้ดีขนาดนี้ครับ
feel คุณชายอย่างนี้จะมีแบบในงานอีเวนต์แฟนที่แบบเราได้เห็นบ้างไหม
ไอ้นะครับ
ลุคแบบหล่อๆลุคหล่อ
อ๋อลุคหล่อๆก็อาจจะมีให้เห็นเรื่อยๆครับผมก็จริงๆแล้วก็ มีการยืมเสื้อผ้าของโลเวมาบ้างแล้วก็ผมเชื่อว่าในอนาคตก็จะมีการใช้เสื้อผ้าของเขาด้วยในงานต่าง
ๆแสดงว่ามีกลุ่มแฟนคลับใหม่ๆเพิ่มขึ้นมาด้วย
ๆใช่ครับผมคือจริงๆแล้วบอกเลยว่ามีคนรู้จัก ทั้งผมทั้งปอนแล้วก็ cast ของ VR เยอะขึ้นมากๆจากซีรีส์เรื่องนี้ก็ต้องขอบคุณกระแสตอบรับเนี่ยแหละแล้วก็หวังว่าอีก4 EP ก็จะสนุกกันต่อเรื่อยๆนะครับผม
อย่างเราเองเห็นตัวเองในบทเนี้ยเป็นยังไงบ้างรู้สึกตัวเองโตขึ้นไหมหรือยังไงไหม
จริงๆแล้วกลับกลายเป็นว่า ตัวละครนี้อาจจะไม่ได้อายุมากที่สุดที่เคยเล่นแต่ว่าเป็นตัวละครที่ผมรู้สึกว่ามีทัศนคติที่โตที่สุดที่เคยเล่นเหมือนกันครับผมเพราะว่า
ค่ะ
ผมรู้สึกว่า ด้วย setting และด้วยตัวละครมันถูกครอบด้วยความเป็นเด็กมหาลัยที่เป็นเด็กมหาลัยจริงๆของคนที่กำลังขึ้นปี2กำลังขึ้นปี3หรือกำลังเข้ามหาลัยจริงๆนะผมรู้สึกว่ามันเป็นซีรีส์ที่สะท้อน ตัวเรา เมื่อ 2-3 ปีที่แล้วได้ดีมากๆในเรื่องของการที่เราอยู่กับเพื่อนแล้วก็การที่เราใช้ชีวิตในรั้วมหาลัยครับ
แต่ปอนเขาบอกว่าชอบมากเรื่องนี้เขาเหมือนแบบได้สลับบทบาทกับภูวินเพราะว่าก่อนหน้านี้เหมือนเขาแบบตามเราตลอดพอมาเรื่องนี้เขาแบบอ่ะได้ถือโอกาสละอะไรอย่างเงี้ย
ครับผมก็เป็นเรื่องสนุกเหมือนกันครับผมเพราะว่าโดยปกติก่อนหน้านี้บทของเราสองคนก็จะมีความแบบมีความ comic หรือจะมีพล็อตครอบคลุมอันนี้มันจะเป็นออกแนวแบบ slice of life เป็นความมีชีวิตจริงมากกว่านะรู้สึกว่าเอ้ยมันดูแล้วมันอาจจะทำให้คนได้ relate กลับไปกับ อดีตของตัวเองได้มากๆครับผม ใช้เวลาอีกนิดนึงในการ เคลียร์โปรเจกต์อื่นให้เสร็จก่อนที่จะมาเตรียมตัวกับ Scarlet Heart อย่างเต็มตัวครับผม
แฟนๆยังลุ้นอยู่เลยว่าใครจะเป็นองค์ชายไหนอะไรอย่างเงี้ยเมื่อไหร่เราจะได้ทราบกันคะ
โอ้ ผมว่ารู้จริงๆคือตอนถ่าย trailer เลยครับผม เอ้ยไม่ใช่ตอนถ่าย trailer ครับตอน trailer ฉายเลยครับผมเพราะว่า จริงๆแล้วก็ยังอยากเก็บเป็นความลับกันอยู่เพราะว่าหลังจากที่ได้ไปดูคอมเมนต์ของแฟนคลับหลายๆคนแล้วก็ทั้งคนที่คาดเดา หลายๆคนก็บอกได้เลยครับผมว่าเฮ้ยคนตอบถูกยังน้อยอยู่นะ
เออ
คนตอบถูกแบบ line up ทุกคนนะ
อ่า
ยังน้อยอยู่
ของภูวินมีถูกบ้างไหมคะ
ของผมก็มีถูกบ้างมีผิดบ้างครับ
อ่าพี่โนนนท์บอกว่าอาจจะต้องไปจับฉลากเอาในกองว่าใครอยากเล่นบทไหน
โห ถ้าจะจับฉลากในกองก็ ทำกันบ้านกันใหม่เลยนะ
เออ แสดงว่าตอนนี้ทำการบ้านกันหมดไปแล้วอ่านหมดไปแล้ว
ครับก็มีรู้คร่าวๆมาบ้างครับผมแต่ว่าก็ไม่ได้อยากจะยึดติดอะไรกับบท ของ ที่อื่นทำไว้เพราะว่าของเราก็จะไม่ได้เหมือนของที่อื่นครับผม
ครับ
กดดันไหมน้องภูวิน
เออโปรเจกต์ใหญ่มาก
เพราะมัน เออ
ยังครับ
ยังไม่ได้เริ่มไง
<laughs> ใช้คำว่ายังแล้วกันยังไม่กดดันเพราะว่ายังไม่ได้เริ่มผมว่าถ้าเริ่มเมื่อไหร่ก็น่าจะเริ่มรู้สึกถึงแรงกดดันครับผม
อ่ะงั้น
ขอบคุณครับ